สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับผมนะ ลง x86 นะครับที่หลายๆคนนะครับถามพี่มาว่าเฮ้ยพี่เล่นไม่ลื่นเลยเล่นกระตุกเลยนะครับผมพี่จะบอกไว้เลยนะครับว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้นะครับหลายๆคนเขาก็ใช้กันเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่อ่ะไม่ว่าจะเป็น msi หรือ BlueStack นะครับสามารถใช้ x86 ตัวนี้นะครับลงได้เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าลงได้เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นะครับดาวน์โหลดไว้ตรงข้างล่างแล้วกันนะครับผมนะก็โหลดไปลองเล่นกันดูนะครับผม นะครับขั้นแรกนะครับผมนะดาวน์โหลดมาก่อนนะครับและหลังจากนั้นนะครับ เราก็ลากนะครับจะได้ไฟล์ดาวน์โหลดมานะครับเป็นอย่างนี้เนาะนะครับหลายๆคนก็โหลดมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับใช้ได้ทั้ง msi แล้วก็ BlueStack เลยนะครับผม ลากลงมาเลยนะครับ มันจะขึ้นว่ากำลังติดตั้งแอปนะครับมันจะขึ้นว่ากำลังติดตั้งแอปเนาะนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับหลังจากโหลดแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการเข้าเกมนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดตั้งค่าให้ดูนะครับผมสำหรับแกน X แล้วก็แกน Y ด้วยนะครับ แล้วก็จะบอก DPI เมาส์ด้วยเนาะว่าพี่เล่นเท่าไหร่นะครับหลายๆคนถามมานะครับขอมานะครับก็ทำคลิปให้ดูทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเนาะนะครับ เข้าเกมแล้วนะครับก็ล็อกอินนะครับเข้าเกมตามปกติเลยครับแล้วแต่คนดูเลยว่าล็อกอินกันยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับผมนะว่าอัพ ปุ่มไว้ด้วยเนาะนะครับอัพปุ่มไว้ด้วยเนาะ ก็ดาวน์โหลดนะครับ นะครับหลังจากดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยนะครับเราก็โหลดตั้งค่ามานะครับ ตั้งค่าของเราเลยนะครับไม่รู้แหละว่าเราจะเอาไว้ไหนเนี่ยนะครับตั้งค่าที่เราอัปเดตไว้เนี่ยอย่างพี่เนี่ยคือดึงเข้ามาแล้วเนาะนะครับผม เอาปุ่มเข้ามาแล้วเราก็ตั้งแกน x แกน y เนาะเดี๋ยวจะมาเปิดแกน x แกน y ให้ดูแล้วกันนะครับหลังจากหลายๆคนเนี่ยขอมาเยอะนะครับถามมาเยอะ นะครับว่าเอ้ยพี่เบนซ์เล่นแกน x แกน y เท่าไหร่นะครับผม นะครับ พี่เล่น x 2เนี่ยครับผมแล้วก็ y 1.5 เนาะแล้วก็ DPI เมาส์นะครับที่มือนะครับ800ใช้เมาส์นะครับผม ใช้เมาส์ Logitech นะครับ G Pro Superlight นะครับผมแต่ว่าพี่ทำ feed มาเนาะนะครับพี่ทำ feed มาของเป็นของ Tiger Eye นั่นเองนะครับผมก็ลองไปกดค้นหากันดูแล้วกันนะครับผมก็จะได้เหมือนพี่เลยนะครับส่วนตั้งค่าต่างๆเนี่ยการตอบสนองหรือว่ามองรอบๆเนี่ยนะครับก็แล้วแต่คนดูแล้วกันเพราะว่าพี่ไม่ใช่สายดันแรงอยู่แล้วเนาะนะครับสำหรับ พี่เนี่ยระหว่าง BlueStack แล้วก็ msi เนี่ย msi เนี่ยต้องเป็นเวอร์ชั่นที่พี่เล่นเนาะนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับสำหรับพี่ BlueStack กับ msi นะครับพี่ว่า msi เนี่ยดีกว่าแต่ติดอยู่อย่างเดียวนะครับคือ frame rate มันได้แค่90เนาะแต่ส่วนของ BlueStack เนี่ยมันก็จะขึ้น200กว่าๆอยู่แล้วเนาะนะครับ เนาะเดี๋ยวจะเข้าไปลองให้ดูนะครับ ก็ดีครับนะฮะพี่แนะนำเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเล่น x86 เนี่ยก็ลองเล่นดูนะเห็นไหมครับ ถ้าทุกคนอยากได้ frame rate ที่มากกว่าเนี่ยพี่ก็ยังคงแนะนำว่าเล่น BlueStack เนาะส่วนตัวพี่อะเล่นว่าเล่น msi อ่ะดีกว่านะครับ นะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นดูแล้วกันนะครับผมที่เหลือแล้วก็อยู่แต่ละ ทุกคนแล้วแหละว่าจะฝึกเล่นนะครับได้เก่งขนาดไหนชำนาญมากขนาดไหนนะครับผม เนาะนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับอยากให้มีคลิปดีๆแบบนี้เทคนิคดีๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันยันจบนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกคนครับผมบ๊ายบายจ้า